สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะเป็นการเริ่มต้นการรีวิวหนึ่งในไตรภาคหนังฝรั่งเศสที่ขึ้นหิ้งที่สุดในโลกนะครับ โดยเรานะครับจะเริ่มจากการรีวิวหนังเรื่อง Three Colors ตอน Blue นะครับ ซึ่งตัวภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะใช้ชื่อว่า Three Colors Blue นะครับนั่นเอง ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเขียนบทและกำกับโดยคริสตอฟ คิลอฟสกี้นะครับนำแสดงโดยจูลีบิชอตเบนนอตเรเกนและก็เฮเลเน่วินเซนต์นะครับ ตัวภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับออกฉายครั้งแรกไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม มีความยาวประมาณอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบสี่ นาที เรท R ประเภทดราม่า music mystery นะครับ หนังเรื่องนี้นะครับจะพูดถึงหญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าจูเลียนะครับ ซึ่งตัวเธอนะครับได้สูญเสีย สามีและลูกสาววัย ห้า ขวบของเธอจากอุบัติเหตุนะครับ โดยตัวเธอนะครับจะต้องหาคำตอบว่าเนี่ยตัวของสามีเธอเนี่ยเขาเก็บความลับเอาไว้นะครับนั่นเอง โดยที่ตัวภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะใช้ขึ้นต้นด้วยชื่อคำว่า Blue ซึ่งตัว Blue นะครับมันแปลว่า liberté นะครับในความหมายของแบบไอ้ liberté égalité fraternité ซึ่ง Blue นะครับเป็นสีแรกที่เราเห็นในธงฝรั่งเศส โดยที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันจะพูดถึงเรื่องของความเศร้าและความม่ายของตัวนางเอกนะครับ โดยตัวหนังเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในหนังอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่ผมเนี่ยแทบจะบอกได้เลยว่า มันเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่พูดถึงความหดหู่ของตัวนางเอก ซึ่งตัวของนางเอกเนี่ยจะต้องใช้ชีวิตกับการที่ตัวเธอนะครับสูญเสียสามีและ ลูกสาวสุดที่รักของเธอไป โดยที่หนังเรื่องนี้นะครับอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับทุกคน เพราะว่ามันจะพูดถึงความสูญเสีย แต่เอาเข้าจริงตัวของภาพยนตร์เรื่อง Three Colors Blue นะครับก็เป็นหนังที่อยู่ในไตรภาคสามสีของผู้กำกับคริสลอฟคิลอฟสกี้นะครับเอง ซึ่ง ตัวของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่บอกถึงความสูญเสีย ความที่เรานะครับจะไม่ต้องยึดติดกับอดีต การที่เรานะครับเราจะต้องทำให้ปัจจุบันให้มันดีขึ้น ไม่ยึดติดกับอดีตนะครับเอง ซึ่งเอาเข้าจริงตัวของหนังเรื่องนี้นะครับ คนแสดงของหนังเรื่องนี้เนี่ยที่รับบทเป็นไอจูลีเนี่ยคือจูเลตบิชอตนะครับเธอแสดงได้ดีมาก เธอแสดงเป็นเหมือนกับเป็นผู้หญิงม่ายคนหนึ่งนะครับนั่นเอง โดยที่ตัวของจูเลตบิชอตเนี่ยตอนที่หนังเรื่องนี้ออกฉายเนี่ยตอนนั้นตัวเธออายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับกำลังจะเข้า สามสิบ และตัวภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็ถือว่าชนะซีซ่าไปถึง สาม ตัวด้วยกันนะครับรวมไปถึง ชิงลูกโลกทองคำไปถึง สาม ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัวของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับยังได้คว้ารางวัลสิงโตทองคำจากเทศกาลภาพยนตร์เวนิสปี พันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ด้วยนะครับนั่นเอง ซึ่งเป็นหนึ่งว่าเป็นหนึ่งในหนังอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ดีที่สุดเลยทีเดียว แต่เอาเข้าจริงๆนะครับ หลังจากที่ผมรีวิว Three Colors Blue ไปแล้วนะครับ ผมจะรีวิวตั้งแต่ Three Colors White นะครับในวันที่ สี่ และก็ Three Colors Red นะครับ ซึ่งเป็นการปิดไตรภาคนะครับนั่นเอง โดยที่ภาพยนตร์เรื่อง Three Colors Blue นะครับ ผมจะให้คะแนนไปประมาณที่ สิบ เต็ม สิบ ไปเลยนะครับ แล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ผมต้องขอมาณที่นี้ด้วยนะครับ และหากคุณชอบไตรภาคนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Oam Film Critic ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย